ปาดเนื้อสดสดๆซอยจุ สมัยหนุ่มๆผู้ขาก็เป็นหนึ่งในเจ้ายุทธจักรละว่า แต่ตอนนี้บ่ไหวแล้ว แข้วบ่ดียำก็บ่ขาดไผกินได้ก็กินไปโลดเด้อ แม่นล่ะครับเฒ่าแล้วตามใจปากมันสิยากฮอดท้อง เป็นหยังคนสูงอายุจึงบ่ควรกินเนื้อดิบ ข้อที่ หนึ่ง ระบบการย่อยที่บ่ดีเฮ็ดให้ลำไส้ทำงานหนักเกิดการหมักหมมของอาหารและก็จะเฮ็ดให้ท่านเจ็บป่วยได้ ข้อที่ สอง คนอายุหลายสิมีภูมิคุ้มกันต่ำในเนื้อและก็เลือดของสัตว์อาจสิมีไข่พยาธิหรือว่าเชื้อโรค และถ้าเนื้อนั้นมันบ่สดพอท่านอาจสิได้รับเชื้อแบคทีเรียเฮ็ดให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้ คันอยากสิกินแนวดีๆ มีประโยชน์เหมาะสมกับสุขภาพและก็วัยของผู้สูงอายุ นี่เลยครับ ผลิตภัณฑ์โฟไลนูทราสตาร์ทอาหารสำเร็จรูปที่ให้โปรตีนสูง และก็แถมโดยภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ ให้คุณค่าอาหารครบ รักษาสุขภาพร่างกายให้ได้อยู่นานๆด้วยการใส่ผลิตภัณฑ์โฟไลนูทราสตาร์ทเด้อ